ข้อหนึ่งร้อยสามสิบ ศิลปะของบรรพชิตนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสว่าเป็นมงคลเพราะนำมาซึ่งประโยชน์สุขในโลกทั้งสองทั้งแก่ตนทั้งแก่คนเหล่าอื่นในข้อนั้นมีเรื่องเหล่านี้วงเล็บเป็นอุทาหรณ์คราวหนึ่งพระผู้มีพระภาคเมื่อเสด็จจาริกไปในทักษิณาคีรีชนบททอดพระเนตรเห็นนาแคว้นมคธรับสั่งว่าอานนท์เธออาจเพื่อจะจัดจีวรมีรูปอย่างนี้ได้หรือดังนี้แล้วได้เสด็จไปสู่กรุงราชคฤห์พระเถระเพราะเป็นผู้ฉลาดในหัตถกรรมจึงทูลว่าอาจพระเจ้าข้าแล้วจัดวงเล็บธรรมจีวรมีรูปอย่างนั้นแสดงแด่พระศาสดาพระศาสดาเมื่อจะทรงสรรเสริญท่านตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาว่าภิกษุทั้งหลายอานนท์เป็นบัณฑิตอานนท์มีปัญญามากมารู้ทั่วถึงความแห่งคำที่เรากล่าวแล้วโดยสังเขปได้โดยพิสดารคือมาทำกุศิบ้างอัฏฐกุศิบ้างมุณฑลบ้างอัฏฐมุณฑลบ้างวิวัตตะบ้างอนุวิวัตตะบ้างคีวยกะบ้างชังคายกะบ้างพาหันตะบ้างและจีวรที่ทำเช่นนั้นเป็นของตัดเศร้าหมองด้วยสัตราสมควรแก่สมณะและอันพวกโจรผู้เป็นข้าศึกไม่ทำความเพ่งเล็งแล้วภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตสังฆาติตัดอุตราสงตัดอันตรวาสกตัด